วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดี 18 ค่ำเดือน 20 ผีไม่ได้บอก แต่หม่อมฉันบอกเองเลยไปค่ะ ถึงเวลาแล้วที่หม่อมฉันจะนำน้องกระดุมใบเงินลงหลุมแต่โอ้ไม่นะเหมือนน้องจะไม่อยากลงหลุมที่หม่อมฉันก่นไว้เลยไปค่ะ หม่อมฉันใช้พลังกำแขนขนาดตั้นดึงตั้งนานกว่าน้องจะยอมออกจากกระถางไปค่ะ หม่อมฉันเซ็งตาน้อยดู หม่อมฉันจะหันมุมไหนออกมาดีไปค่ะทุกคนถึงจะสวย เอามุมนี่เดี๋ยวน้อยย้ายน้องขมุนไปหมุนมาหลายด้วยหักน้องก็จะแตกอาญามุนออกจากกันเมิดน้องกันใจตุยมานี่ก็สิยากปวดหัวกระซายกระสับตาพิการอีกละที่จริงหม่อมฉันก็ใฝ่ฝันอยากมีสวนอังสกิดสวยๆเหมือนบ้านคนอื่นอยู่นะไปค่ะถ้าจะจ้างคนมาจัดก็กลัวไม่มีคอนเทนต์ถ่ายทุกคนดูไปค่ะก็เลยต้องปลูกเองทำเองไปเรื่อยๆนี่แหละไปค่ะเอาสวน LSA ไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวหม่อมฉันจะจัดไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะไปค่ะมันจะได้เป็นความภาคภูมิใจของตัวเองไม่ใช่อะไรหรอกไปค่ะไม่มีงบจ้างไปค่ะน้องนีนน้องนินอาปากเพราะว่าแพ้ตาเหลี่ยมโมงโมงไปตาหักมากเลยนะไปค่ะน้องนินทำปากจูจุบุจุบุทักทายทุกคนด้วยนะไปค่ะลูกหม่อมฉันไปตาหักตัวอูตีอีไหมไปค่ะหม่อมฉันตบมือเรียกน้องนินทำเหมือน 9,998 ตัว แต่ไม่รู้ว่าอยู่ครบหรือเปล่าหม่อมฉันก็ไม่แน่ใจ น้องนินแม่จมกระสอบเบรกสฟัดมาเสิร์ฟแล้วนะไปค่ะพอหม่อมฉันเทเบรกสฟัดจวกลงไปคุหนึ่งน้องนินหลังด้วยๆแตกสวดๆมาเต็มเลยนะไปค่ะลูกๆหม่อมฉันโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มวัยแล้วนะไปค่ะก็จะได้ออกเย้าออกเดือนแล้วเจียเบรกสฟัดน้องนินเสร็จถึงเวลาแล้วที่จะต้องไปทำเบรกสฟัดเจียตัวเอง
ไปทำกันเลย
วานกระเทียมกับพริกไทยเม็ดลงไปในโคกทืนสกกระเบียตำบึบบับบึบบับมาเลยปึ๊บปับปีนไปปีนมาให้มันแหลกกวดกวดมากวดกาดลงไปในอ่างภาชนะโจกโลใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปจะก่อนหนึ่งอจอใส่กืดขาก้อนเพิ่มความนัวลงไปด้วยนะไปเทจวกซีอิ๊วขาวตะบะขาวลงไปเพิ่มความเอ็มด้วยน้ำปลาลงไปจากน้อยหนึ่งเอจวกน้ำมันหอยลงไปเอาบวงมาบีบีคนบึบบับบึบบับมาเลยปึ๊บปับมาละปะแปะปีนไปปีนไม้ส่วนผสมจุกยางละลายเอาบ่วงเนียนเนียนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายนะไปค่ะความบือปีกไก่ที่อาบน้ำทุกขีไข่จนเกลี้ยงคอลอนไปแล้วลงไป ใส่มานั่งทั้งห่ายมปีนไปปีนมาตัวตัวมาโรตัวตาแทนน้ำซอสโอบทั่วเรื่องรางปีกไก่ฉันจะหมักทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะไปค่ะตูตูตีตีตูตู30 นาทีผ่านไปได้ผลัวใหม่ยังไม่ครบ 30 คนเลยไปค่ะทำไมมันมาเยี่ยงนี้ไปปีกไก่ที่หามาไว้มาเสียบไม้ให้เรียบร้อยวันนี้หม่อมฉันจะใช้เตาไฟฟ้าอเนกประสงค์ย่างนะไปค่ะก็เลยใช้ไม้สแตนเลสเอาไม้เสียบล็อกเข้าไปข้างๆด้านในของปีกไก่นะไปค่ะผู้ใดย่างเตาถ่านก็ใส่ไม้เสียบลูกซินก็ได้ได้ย้ายเด้อเทจวกน้ำเปล่าลงไปบนถาดรองเตาปีกไก่ที่เราเสียบไม้ไว้มายัดลงรูเรียงซ้ายลายเตรียมย่างนะไปค่ะเตานี้ก็เป็นเตาไฟฟ้าอเนกประสงค์ที่หม่อมฉันใช้ทำบาร์บีคิวแล้วก็ย่างหมูกระทะนั่นแหละไปค่ะหม่อมฉันจะเปิดโหมดย่างแล้วตั้งเวลา 30 นาทีนะไปค่ะย่างปีกไก่มุนตุรุนตุรุนทิมไว้แต่ครบเวลา 30 นาทีมันก็จะติ้งส่งสัญญาณเตือนเฮาเองเลยย่างในระหว่างรอปีกไก่สุกแฮมเหลืองอุ้ยหุยหม่อมฉันจะทำอีกหนึ่งเมนูนะไปค่ะเทจวกงาขาวกว่าหอมเตสานดังทวนๆลงไปจากกระเบียตำโปงเลงโปงเลงมาลงโปงเปงปึ๊บบับปึ๊บบับปีนไปปีนมาให้มันแหลกใส่แหงหอมดัวหอมหัวแดงกับพริกดิบขัวลงไปใช่แล้วไปค่ะวันนี้หม่อมฉันจะทำเมนูซุปอีกแล้วนะไปค่ะสกกระเบียตำบึบบับบึบบับปีนไปปีนมาให้บักพริกแหลกใส่อูน้ำไม้ที่ไปซอกมาจากเฮียไม่หมาพมานด่าลงไปปรุงรสด้วยผงชูลงไปจากน้อยนึงมันจะนัวได้ไงล่ะไปค่ะถ้ามีปล่อยไม่ทำการแสดงอาจขอขัวหอ มๆ ลงไปจักบ่วงหนึ่ง ความบึบมาเยบัวคุณแพรกับพญาหอมเปซอยลงไป คืนสากกะเบือตำยกยก มานกยกยาง ปีนไปปีนมาให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน วิธีการทำทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละเพคะ แต่ข้อยก็หาแนวมาพากย์ ตำบึบบับบึบบับมาเลยปึ๊บปับมาละปับแปบ หมู่เจ้าฟังไปจังซั่นละยาย วันนี้แม่สอนรู้หน้าที่ เพิ่นอยากโชว์สีเล็บสีฟ้า ทางคืนเพิ่นมากรีดนิ้วซิมอย่างไว ซิมเบิ่งแซ่บนัวแล้วกันว่าโอเซไม่สอน กวดกวดมรกตกาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ครบ 30 นาทีแล้วนะเพคะ ปีกไก่แฮมสุกเหลืองอุ้ยหุยแล้วนะเพคะ แฮมเหลืองอุ้ยหุยแค่นี้ก็พอแล้วแหละเพคะ ถ้าย่างนานกว่านี้หม่อมฉันกลัวมันจะไหม้ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะเพคะ ปีกไก่ย่างกับซุปหน่อไม้ เมนูประจำช่อง เช้านี้หม่อมฉันก็จะโจมพาข้าวอย่างดิกจิกดิกจิกดิกจิกมาสวบที่เดินสนามหญ้าหน้าบ้านเหมือนเดิมนั่นแหละเพคะ ลมถังวือๆ เย็นสวยๆ ขนาดนี้ บรรยากาศมันจะเข้ากับซุปหน่อไม้หม่อมฉันเหลือเกินเพคะ ที่กระตึกในท้องหม่อมฉันร้องเสียงดังโก๊กโก๊กขนาดนี้ หม่อมฉันจะไม่ทนอีกต่อไปเพคะ ไปกินกันเลย เชิญสวย คุยซุปหน่อไม้ลงไปคำปมๆ แอนปีกไก่หอมๆ กรอบในนุ่มนอกลงไป ปีกไก่กรอบในนุ่มนอกหม่อมฉันมันรสชาตินัวกลมกล่อมมากเลยนะเพคะ ซุปหน่อไม้กับโซแซ่บโซนัวโอเช very good very much คือเก่านั่นแหละยาย ซุปหน่อไม้นี่สวบยังไงก็ไม่เคยเบื่อนะเพคะ สวบแซ่บสวบนัวสวบได้ตลอดเพคะ อาหารตามฤดูกาลมีหยังก็สวบอันนั้นแหละยาย ส่ำนี้ก็โอเชไม่สอนแล้ว ซุปหน่อไม้นี่หม่อมฉันลองทำมาหลายแบบแล้วนะเพคะ แต่หม่อมฉันชอบแบบใส่งาขาวคั่วที่สุดเพคะ ใส่ถั่วดินคั่วหม่อมฉันก็ทำมาแล้วนะเพคะ แต่หม่อมฉันชอบใส่งาขาวคั่วมากกว่าเพคะ ใส่งาขาวคั่วมันหอม ซุปออกมามันแข็งอันตันสีโอรัวดีค่ะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบเลยเพคะ ทุกคนชอบทำซุปหน่อไม้แบบไหนกันบ้างเพคะ แต่เมนูซุปหน่อไม้เฮ็ดแบบใดมันก็แซ่บดอกยาย แนวมักดอกค่ะเนาะ ม้วนผักคอดกรอบๆ ตามลงไป อุ้ย สวบคู่กับหมากสะตอ มันถึงเข้ากันคักยายเอ้ย หมากสะตอที่หม่อมฉันแกะไว้ก็ยังเหลืออยู่นะเพคะ หม่อมฉันจะทำเมนูอะไรดีเพคะ ลูกคุณหนูก็อยากสวบนำ เหลียกตาแมนแมน น้ำลายย้อยโยดโยด เป็นตาฮักเป็นตาเอ็นดู